ฝรั่งกิมจูแล้วก็ลงหลุมปลูกครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ ผมสิพาพี่น้องมาปลูก ฝรั่ง กิมจูครับหมากสีดากิมจูครับพี่น้อง ปลูกยังไงให้รอด ปลูกแบบใด ให้มันได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ตายนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ก็ เข้าฤดูฝนแล้วครับ พอเข้าฤดูฝนเราก็ต้องปลูก แบบไหนที่มันจะรอดแบบไหนที่มันบ่บวมน้ำนะครับเดี๋ยว เดี๋ยว ไปเบิ่งน้ำกันเลยครับ ฝรั่งกิมจูนะครับเด้อ เป็นกิ่งตอนเพาะชำนะครับ ผมซื้อเพิ่นมาต้นละห้าสิบบาทครับพี่น้อง ราคาสามสิบบาทก็มีครับ สามต้นร้อยก็มีนะครับพี่น้อง แต่ว่าชุดนี้ผมเอามา ห้าสิบบาทนะครับต่อต้นพี่น้อง เอาใน มาแล้วนะครับเอาก็มาเตรียมดินพี่น้อง โดยการเตรียมดินปลูกนะครับปลูกเป็นไร่ ถ้าพื้นที่ของพี่น้องเป็นพื้นที่ที่ สูง ที่โดน ก็บ่จำเป็นต้องยกคู่ก็ได้นะครับ เอาก็ไถ ปรับพื้นที่ให้มันเสมอ แล้วเราก็ ดึงเสือกนะครับเพื่อให้ เป็นแถวเป็นแนวให้มัน ตรงแบบนี้นะครับ ระยะห่าง ก็มีตั้งแต่สองเมตรสองเมตรห้าสิบถึงสามเมตรนะครับเด้อ แต่ว่ามาตรฐานที่สุดก็คือ ห่างระหว่างร่องระหว่างโคสามเมตร เราก็ปลูกห่างระหว่างต้นนะครับ ระหว่างกอนี่ สามเมตร บอกง่ายๆสามคูณสามครับพี่น้อง เป็นการปลูกที่ มาตรฐาน บัดนี้เรามาที่ วิธีการปลูกครับ การเตรียมดินก็บ่มีหยังยุ่งยากครับพี่น้อง เอามาทำการขุดหลุม บ่ต้องขุดลึกครับพี่น้อง บ่ต้องขุดลึก ใส่มือจกเอาก็ได้เด้อครับเด้อ นี่แบบนี้นะครับ พอดีกับอันปากถุง นะครับมันพอดีนี่ บ่ต้องเลือกหลาย พี่น้อง ถ้าแม่นว่าดินพี่น้องแห้ง ก็ให้เอาหดน้ำซะก่อนนะครับรดน้ำก่อน แล้วให้น้ำมัน แห้งนะครับให้มันชื้นอยู่ที่ดิน แล้วเราก็นำฝรั่ง มาลงหลุมปลูกนะครับ บ่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องรองพื้นไม่ต้องรองก้นหลุม เพราะว่าการที่เราลงก้นหลุมนี่นะครับ ด้วยการใช้ปุ๋ยคอก พี่น้อง มันอาจจะ ทำปฏิกิริยาหรือว่าเป็นเชื้อราได้นะครับ อาจจะทำให้หมากสีดาเฮา หรือว่าฝรั่งเรา ติดเชื้อรานะครับบ่เติบบ่โตพี่น้อง อาจสิตายได้นะครับ แกะถุงออกพี่น้องดึงถุงออก นะครับ ระวังให้ดี ให้ฮากมันสมบูรณ์นะครับอย่าให้ฮากมันขาด แล้วก็ลงหลุมปลูกครับ เอากบแค่ซ้ำนี่พอครับพี่น้อง บ่ต้องขุดหลุมลึกครับ เอาพอดีแค่ ถุงเนี่ยพอดีแค่ดิน ที่เราพอสามารถนะครับ แล้วก็กบดินเข้าไปพี่น้อง สำนีพ่อครับ บ่ต้องลึกครับพี่น้อง บ่ต้องยุ่งยากไม่ต้องรองพื้นไม่ต้องรองก้นหลุมฮับปลูกแบบนี้เลยพี่น้อง ตื้นๆนี่แหละครับ หลังจากนั้นแล้วเขาก็หาไม้มาปักนะครับ มาปักมัดต้นไว้ เพื่อยึดไม่ให้โดนลมไม่ให้มันล้มนะครับบ่ให้มันหัก เวลาถึงลมครับพี่น้องนะครับหลังจากนี้ไป หนึ่งเดือนครับพี่น้อง หนึ่งเดือน เขาจึงมาใส่ปุ๋ยนะครับ เขาจึงมาใส่ปุ๋ยด้วยการใส่ปุ๋ยคอกใส่ขี้ฝุ่นนะครับ ใส่ทั้งเทิงนี่แหละครับ เรียกครับ คุมด้วยฟางหรือว่าถ้ามีฟางมีเฟืองนะครับ ถ้าไม่มีปุ๋ยคอก เขาก็ใส่ปุ๋ย เคมีก็ได้นะครับสูตรเสมอสูตรสิบห้าสิบห้าสิบหกสิบหกก็ได้ หลุมละกำนะครับกอละกำมาโรยรอบๆนะครับรอบๆกอ เดือนละครั้งครับพี่น้อง เดือนละครั้ง หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รดน้ำครับพี่น้องแล้วก็หาหลักมาปักน้ำด้วยครับเด้อ ครับ เขาก็ปักหลักไว้ บ่ให้มันล้มนะครับ นี่คือฝรั่งกิมจูครับพี่น้อง ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนเรา ถึงมาเก็บผลผลิตนะครับเพราะจังไวมากครับพี่น้อง พี่น้องผู้ลางคนถามว่าสามเดือนเก็บได้บ่มันก็ได้ครับ มันก็สิออกดอกติดหมากตั้งแต่เราเริ่มปลูกแล้วครับมันก็บ่โดนดอกพี่น้องแต่ว่า เพื่อความสมบูรณ์ของลำต้นนะครับ เขาก็ ไว้ประมาณหกเดือนนะครับ เดือนที่เจ็ด เขาก็จังไว้หมาก พูดง่ายๆหกเดือนนะครับเด้อ ดูแลไปมันได้หกเดือนนะครับ แล้วก็จังเอาหมากครับพี่น้องจังไว้ให้มันติดดอกติดหมากนะครับเด้อ ครับ สำหรับการปลูกฝรั่งหมากสีดากิมจูครับพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนนะครับเด้อที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีส์นะครับ มื้อหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ